เออ
โอ้ยยายก็ดีใจนำอีหล่าเด้อยายก็จบมาได้เป็นครูอีหล่าจบมาแล้วให้ได้เป็นผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านเด้อยายดีใจนำ
เขาน่ะจบมาเป็นครู่เจ้าน่ะจบมาเป็นหยัง
ผู้ซอยผู้ใหญ่บ้าน
โอ้ยเนาะ
ดีใจน้ำเนาะยายเนาะลูกสาวหลากก็ได้จบมาเออ
ดีใจน้ำ ลูกสาวลากระจบแล้ว ลูกสาวไงกระจบคือกันได้เป็น
ลูกสาว
จ้า
ผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านเบิ่งแน่นี่
หอมแก้มน้องกันน่ะ
หอมแก้มน้องก่อนนะ
บ่หอมเลยบ่พอ
แสดง
บ่หอมได้บ่
หอมโลด
บ่บ่
ไว้กับน้องต้องฮักกัน
เออต้องฮักกันแพงกันเด้มึงก็เป็นผู้ซอยน้องก็สิเป็นคู่วะที่นี่หอม
หอมอยู่ตีใหญ่
หอมโลด
หอมอยู่ติ
ให้ของขวัญรับปริญญาน้องสาวพอดีไหม
เอ้าก็สิให้แนวอื่นก็สิบ่ใครก็หอมแก้มอยู่ติ
เออหอมแก้มมันก็ดีอยู่
เอาล่ะหอมใหญ่ซะโอ้
เออเอาหอม
ให้ให้ลาไปหอมดาบงัวจ้าไปหอม
โอ๊ย
นี่แล้วเลี้ยงกันมาซ่าใหญ่ซ่ากันก็บ่จังซี่แหล้วบ่ฮักบ่หอมบ่แพงกันจังซี่แหล้ว
เอ้ยนั่นแหละ
ครอบครัวอบอุ่น
ขอบความอบอุ่นค่ะ
ครอบครัวอบอุ่นค่ะ
ลูกสาวก็จบแล้ว
แม
อัน่นี้ลูกสาวโกก็ได้เป็นผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านค่ะ
น แม่นค่ะ
เออก็
อันนี้ลูกสาวน้อยก็เขาก็จบ
เขาจะจบดีใจเนาะเถ่า
จ้า
พ่อก็
เนาะ
พ่อก็เป็นพ่อก็เฮ็ดงานอั่นพ่อก็เฮ็ดงานอยู่ศาล
โอ้
เอ้ยสารตุลาการเด้พอเฮา
ย
บ่แม่น
ศาลยุติธรรมบ่
สารหยัง
บ่ศาลยุติธรรมก็บ่ถูก
ศาลหยัง
ศาลของขาย
ว้ายครอบครัวอบอุ่นครอบครัวสุขสันต์เนาะแม่เนาะ
เออ ครอบครัวอบอุ่นครอบครัวสุขสันต์ค่ะ อันนี้ก็ได้เป็นผู้ซอยผู้ใหญ่บ้าน
จ้า
อันนี้จะเป็นคู่
แม่น
อันนี้ก็สารของขาย
ค่ะ
อันนี้ดิ
แม่น
เฮ้อ
ของเจ้าดิ
โอ้ยเห็นงานอยู่เทศบาลดีๆ
อุ้ยเป็นอบต
บ่
เป็นนายก
เฮ้อ
เป็นหยังซั่น
ขับรถขนขยะ
ว้าย
โอ้ยจะเป็นหมูเก่าข้างนอกโบราณค่ะ
เนาะ
แม่ก็ได้
เอาอีดีแห่งเก่าค่ะ